แทงเราอะฮัลโหลอันยองค่ะแทงจ๋า ถอยมาก่อนได้ไหมจ๊ะพี่สา พี่สาถอยมาก่อนถอยมาก่อนเร็วมึงไม่ถอยใช่ไหม อ้ายกูโดนเมสะดอน อ้าว ตาเก่งจริงอ้ายกูขอโทษอ้ายช่วยด้วย ไม่เพื่อน
สวัสดีค่ะ อาชิเตลูโยนะคะ
กูอยากจะตายเพื่อนกูอยากค่ะจะตาย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายนะคะ พี่ๆน้องๆคนไหนดูแล้วอย่าเอาไปพูดหรืออย่าเอาไปทำตามนะคะไปลุยกันเลยค่ะ ก็อันยองนะคะทุกคนวันนี้เราก็ มาเปลี่ยนแนวการเล่นบ้างเนาะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Mobile Legends ที่เขา collab กับ Jurassic Park อะไรสักอย่างเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะคะทุกคน เราก็จะมาลองเล่นบ้างว่ามันจะได้ feel ไหมก็เจอใครก็ไม่รู้นะคะปล่อยบอลบูบูบูเวอร์วูวู เจอกันหน่อยค่ะมา ปล่อยมาเม็ดเนี่ยเม็ดมึงปล่อยมาเยอะๆสิ ปล่อยมาเยอะๆนั่นแหละเม็ดอะ ดูซิใครจะเม็ดเยอะกว่ากันใครจะเม็ดเยอะกว่ากัน มึงจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนแฟดเลยเหรอ เว้ยมันไม่ตาย ฉันไม่ได้เอาไอ้นั่นมาฉันไม่ได้เอายิงมา เสียใจอ่ะไม่ได้เอายิงมา แต่แทงเราอะฮัลโหลอันยองค่ะแทงจ๋าถอยมาก่อนได้ไหมจ๊ะพี่สา พี่สาถอยมาก่อนถอยมาก่อนเร็วมึงไม่ถอยใช่ไหม อ้ายกูโดนเมสะดอน อ้าว ตายกันไม่ตาย ขอบคุณค่ะ โอ๊ยฉันโดนเมมาสะท้อนอ่ะ น่าเกลียดจริงๆเลยมันชื่ออะไรเนี่ย โรดิต้าเนี่ย ใช่ปะ โรดิต้าเนี่ยน่าเกลียดมาก อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย เก่งจริงเห็นอ้ายกูขอโทษอ้ายช่วยด้วย เอาเหี้ยเอาคุณนกกูสะท้อนไปนู่นนะ เจอกูแน่รอกูมีของก่อน รอกูมีของก่อนนะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน เพื่อนดิฉันอย่าเพิ่งไปตายกันได้ไหมคะนั่นโดนเข้าร่ามมิติไปแล้วหนึ่งกลุ่ม อีเหี้ยมานี่ เอามัน เอามาให้ได้ เอามัน เอามัน เอามันสิ เอามัน ขี่ม้าไป จิ้ม เลิศ ต้องเจอค่ะ มันต้องเจออย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้น ทำได้แค่นั้นจริงๆ อีนี้มาทำไม เปิดเพลงสู้ไปสิคะ บัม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  เจอเลย มาเลยค่ะ ไม่กลัวแล้ว เมียนตีแล้วเชิดเลย แต่กลัวหน่อย แต่กลัวหน่อยนะคะ ถ้าโดนสะท้อนมาอีกรอบนึงคือขิดได้เลย ของยังไม่ได้เลยอ่ะ ใช้ 1,000 กว่าบาท นะคะ พวกเรามันแซ่บเนาะ มารวมตัวอะไรกันเลนล่างค่ะ จัดคอนเสิร์ตหรอ 10 วินะซิเมียนตีอะแก 10 วิเลย จริงๆ แต่เลนบนก็โดนโถมนะคะนั่นอะ เอาเลยไหม ฉันแฟดล็อกให้ได้นะ ฉันแฟดล็อกให้ได้นะ เอาไหมเลนบนนะเอาปะ เอาปะเลนบนนะเอาปะ เอาไหมเดี๋ยวฉันแฟดล็อกให้ เอาไหม
กูยังไม่ตาย ใครพูดอีดอกอ๋อ กูพูดเอง กูพูดได้ กูมีสมอง และกูมีความสวย
พี่คาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย เลิศมากอะพี่เขาเลิศมาก แต่ว่าพี่เขาจะโดนลากเข้ามิติแล้วค่ะ ไม่ทำพี่กู อย่าทำพี่กู กูบอกอย่าทำพี่กูไง อย่าทำพี่กู ทำกูดีกว่า <laughs> เป็นไงล่ะมึง อย่ามาเก่งกับพี่คาวบอยฉันนะ ทำฉันได้อย่าทำพี่คาวบอยฉัน โอ๊ย เจ็บ เล่นบนอะไรกันวะน่ะ เล่นกันไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห ไม่น่าไหววะ ฉันก็ต้องกลับอ่ะ ยังบนเล่นกันไม่ได้เลยอ่ะ 10 วิฉันมีอันติแก 10 วิจริงๆแก ปึ้ง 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 ถ่ายมันมา ไปถ่ายมันมา แจ็คเร็ว แจ็ค แจ็คไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ ก็ไม่ตายอะตายแน่นอนตอนวันเนี้ย ไม่เพื่อน
สวัสดีค่ะ อาชิเตลูโยนะครับ
กูอยากจะตาย เพื่อนกูอยากค่ะจะตาย โอ้ย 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 ไม่ได้อ่ะแก มันไม่ได้อ่ะ จิ้ม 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 ขี่มาจิ้ม จิ้ม จิ้ม เลิศจิ้มทันไหมจิ้ม จิ้ม จิ้ม แล้วก็ตาย โอเค เลิศ มันมาเนี่ยแกเอาไงดี ไปวัดให้หมดค่ะ ขอบคุณค่ะที่ลากไปให้นะคะ ปึ้ง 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 แทง แทง มึงถอยมานะแทง ออกไปค่ะ อย่ายุ่งกับแทงกู อ๋อ กูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว อ่ะ ไป อ่ะ ไป ไปกันให้หมด อ่ะ ไป ไปกันให้หมด อ่ะ ไป เอาเด้งไปค่ะ เด้ง เอาเม็ดไปกินค่ะ อย่ามานะ ไอ้อีนี่ยังไม่กลับหรอ มันหรอ มันไม่กลับไง มันไม่กลับ ไม่สวยไม่กลับไง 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 อ๋อ กูไปแล้ว โอ้ย ก็มาช่วยหน่อยสิ พี่จะเอามังกรกันทำไมล่ะพี่ พี่ไม่มาช่วยน้องก็เสียนะน่ะ ไม่เสียเลยสมัยทันด้วย งงเวอร์ โอเค เดี๋ยวเจอแน่ คอมโบนรก <laughs> เห็นเขาฮิตใน TikTok กันเราอยากทำตามบ้าง ลากไป ลากพี่ฉันไปเลยค่ะ พี่ฉันไม่ตายง่ายๆหรอก ใช่ไหม เฮ้ย แกระวังนะ อุ้ยเหี้ย กูทำอะไรมา โอ้ย ช่วยกู โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วกูก็ต้องไม่น่ารอดเหมือนกันแล้วเนี่ย ฉันอยู่ห่างไกลมังกรเกินไปอ่ะ ฉันทำไม่ได้ ชิบหายแล้วไม่ให้ใครเอาเมดเลย โฟกัสเมดหน่อยสิ เมดมันยิงฟรีนะ ถอยเร็ว เอามาทำไมคะ มาทำไมเอ่ย เออ มาตายค่ะ มาขายแกล้งเหรอคะ กลับไปกันบ้านกันนิดนึง ช็อตเมื่อกี้คือสวยมากนะ ทำถึงจริง เออ ทำจึงจึงจึง 4 วิฉันมีอันเตียแก ได้คลิปบ้านก็พอละ ไม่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 หยุดหยุดหยุดถอย ถอยเดี๋ยวนี้ สับไปบน ไป โอ้โห ชีวิตเพื่อชาตินี้เพื่อเธอโดยเฉพาะ เฮ้อ ดูดิ กูจะไปช่วยมึงยังไงอ่ะ กูช่วยไม่ได้แล้วเพื่อนจ๋า โอ้ชิบหายแล้ว ถอยแล้ว เพื่อนจ๋าได้ไหม ถ้าได้ก็เอา ถ้าไม่ได้ก็ถอย เออ ได้ก็เอา ไม่ได้ก็ถอย อ่ะ ชนะแล้ว เพื่อนหลอยป้อมให้ เลิศ ก็นี่นะคะสำหรับการเล่น Mobile Legends สำหรับการ collab นะคะ ก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ได้ MVP ด้วย สวยด้วย รวยด้วยค่ะ เลิศมาก บ๊ายบายค่ะ
Oh my little baby boy.